สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เฮามาต่อ อี พี สองกันเด้อบัดนี้ยายเพิ่นอยากมาเบิ่งฟาร์ม
ต้อง
อยากมาเบิ่งฟาร์มงัวควายค่ะพี่น้องอันนี้บ้านโนนแดงเนาะแม่เนาะ
ต้องไปเฮ็ดฟาร์มงัวควาย อืมบ้านโนนแดง
อันนี้บ้านโนนแดง ตำบลปะโค อำเภอกุดจับ
ไม่ใช่เข้าทางนี้เหรอ
เขาทางใดยาย
แม่บ่เห็นเจ้าของเขา
กับพุ่นเด้พุ่นพุ่นแม่นบ่อันไอ้อันนั้นมันบ่พุ่น
ใช่ ว่าแม่นเหรอ
เพิ่นกางฮอดมุ้งให้ให้ให้งัว มื้อนี้เข้าได้มั้งยายนี่เป็นยายเข้าได้คือกันแต่ว่าน้องสิจื้น
โอ้บ่ทันเห็นคนเฮียน้อยไปไหนบ่เนี่ย
ทางพุ่นเด้ผู้ใดซั้น
ใส่น้อยไปทางใด เขาอันเขาบังมัดไปทางใด เอาว้าจะจำร้านบ่ได้ จำร้านบ่ได้มันนุ่งเสียผ้านุ่ง
มาส้มมาส้มควายสวย
ต้องกล้วยไหมครับ
เออ นี่ก็สวยนะแม่
เออนี่นี่
นี่ก็งามงัว
สวัสดีครับ
เอาไปเลี้ยงไสบัดนี้ ตาไปเลี้ยงไส
เขาไปเลี้ยงใช่ป่ะเนี่ย
เอาอ๋อ เออ โอ้ยสลักชื่อพร้อม ไปแม่ยายยังฮวกมาหยัง
โอ้ยหวกเบิ่งกล้วย ตาจำบังมัดบ่ได้มัดกระเบื้องใช่ไหมไงเว้ยโอ้ย
เออ เอาเพิ่นก็ค่าเฮ็ดเวียกอยู่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไปไสงัวน่ะ เอาไปไส
ขายสิฮัม บ่ ใช้แมงนะฮัม ป๊าดบ่พอกันละมั้ง
อืม
เขาจะบ่
แต่กี้อั่นยายเลี้ยงตัวส่ำนี้ล่ะ
ยายตะกี้ตัวพ่อนี่เลี้ยงน่ะ
โอ้ มีควายดอนพร้อมงัวหล่ำงัวลอน งัวหล่ำงัวลอนพี่น้องงัวหล่ำงัวลอนก็แต่ตัวงาม อันนี้คือลูกแม่นบ่ ลูกแม่นบ่
ลูก
ลูกมันเนาะ
เอา
อ้าว พู้นน่ะพู้นน่ะตัวนั้นน่ะ
วันนี้นะ นาโง่ได้ไอเพชรเราเปล่า
อันโตเท่าใดเนี่ย
ตัวละเศร้ากว่า
เอ้าหมู่หนูบ่ต้องไปซื้อไกลเลยตอนนี้มาซื้อนี่ก็ได้ตัวเนี่ย
เออมาซื้อนี่ก็ได้
แม่นบ่มาซื้อนี่ก็ได้แม่นบ่
เออ
อือ
มาซื้อควายติ
อันมาเบิ่งนี่ล่ะมาชมอยากมาเบิ่ง
เออเออมาส้มส้ม
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
มาเบิ่งควายงาม
เออคนงามตัว
อ๋อนี่ลาดพื้นให้มันแม่นบ่นี่ ปูพื้น
มาแต่บ้านใด
ฮะ
อ๋อ
มาแต่บ้านใด
บ้านโนนม่วงจ้ะ
บ้านโนนม่วง
โอ้
บ้านโนนม่วง เนี่ยอัน ตะกี้หน่อยไปอยู่น้ำอยู่ตะเกีย แม่มาแต่ไปอยู่น้ำอยู่
อืม
เออ
ไปอยู่บ้านโนนม่วงไปละ
อันนี้พรีเซนเตอร์ค่ะพี่น้องพรีเซนเตอร์
เจออะไร
พรีเซนเตอร์
มาได้เตะ
เออตั้งมาบังวัวกล้วยเหรอครับ
อ๋อครับโอ้ยซุมงามๆอยู่ในขอบคุณนะ
จั่งว่าอยากมาเบิ่งนี่แหล้ว
ซุมใหญ่ๆงามๆไปเด้อวันที่ยี่สิบแปดครับ
อยู่ไส
วันที่สี่
อยู่ไส
ทุ่งศรีเมืองเกษตรแฟร์
เกษตรแฟร์ทุ่งศรีเมือง
ครับ
อืม
เดี๋ยวไปโชว์อยู่เกษตรแฟร์
เออ ๆแล้วไปพาไป
ตัวไหน
อยู่ด้านในครับผม
เบิ่งแหน่
ตัวใด
แต่ว่ามันจืดไหม
เออมันเจนเข้าไปบ่ได้
ชื่ออะไรพี่
อันไหนครับ
ชื่ออะไรนะ
อ๋อ ชื่อเจ้าร้าน อ่า เจ้าร้านบ้านฝางกับ อ่า เจ้าบัวไอเจ้าหยกขาวครับ
เออ
อืม
หยก
ตั้งใจมาเบิ่งเลย เจื้อนก็สิไปเบิ่ง
<laughs> ได้ได้ได้ครับ
เออยายเลาอยากเบิ่งแรงอันใดเลาอยากไปเบิ่งอันนั้นลูก
ได้ครับ
ลูกสาวน้องปิม
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
อันนั้นน่ะร้านน่ะบักละ
ฮะ
หยกขาววันที่
อันมันบ่มีสิเจือนตัวแม่นบ่มัก
โอ้ แฟร์ติ
สองตัว
ไปเลยเด้อแม่เด้อ
<chuckles> เออ มาเล่นแบบว่าเราซื้อมาขายไปนำแม่นบ่
แม่นครับผม
อืม
ตัวแบงก็มีตัวถือก็มีตัว
เออ ๆ
ตัวแพงก็สิเก็บอ่าบ่ได้ว่าแพงหรอก
เออ มัน มันก็ธรรมดาตามราคางัวล่ะเนาะ
ก็ตัวเฮาฮักแน่
เออ
เฮาก็เก็บไว้
แต่ว่าคันสมมุติว่า อั่น ห่ามีเงินดอกหวา
โอ้ย
บ่อยากไปซื้อไกลอยากมาซื้อบ้านเจ้าของ
ได้ครับบ่มีปัญหา
เออ
ยามขายก็สิขายให้พร้อมบ่ยาก
เออ รับซื้อแล้วรับขายให้ด้วยแหม โอ้ เลิศ
ก็บ่แม่นบ่เชิงว่ารับขายดอกก็แบบว่า
เออ ไทเจ้าของเนาะ
แนะนำ
เออ แนะนำกัน เออ
หยกขาวพ่อตัว
หยกขาวนี่เป็นพ่อแก้วฟ้าครับผม แม่นี่เป็นแม่นี่เป็นของเอ่อผมก็จำไม่ได้
แม่
แต่ว่าเพิ่งอยู่ร้อยเอ็ดเป็นทองครับ
นั่น
นี่ไง
บ่มาง่ายเดะ อั่น เฒ่าตือบัดนี้ พู้นน่ะ เอามาเยอะยายมาเยอะ <chuckles> มาเบิ่งควายงามเด้อยายเด้อ
ได้เพื่อนแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
หยกขาว
โอ้
น้องอยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่เขา
โอ้ เบิ่งเด้อ สองโตบ่ จักโตในหั้น อู้ย เข้าไปบ่ได้อีหลีบัดนี้ ครึ่งหนึ่งเลย
ควายเรื่องสามสิบเอ็ดไปได้แม่เด้อบักเพชรน่ะ
เออ
อยู่งานทุ่ง
อืม
บ่เอาน้ำไผ่บ่เอายัง
ยกเว้น
ไม่เคยแสดงความ
เอิ้นหยกหยกหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นหยกหยังนะ
หยกขาว
หยกขาว อันนี้กำลังอันนี้พี่น้องเพิ่นกำลังเข้าไปเอาไม้ออกมาให้เบิ่ง อุ๊ย สมัยก่อนถ้านี่นี่ นำ นำจั่งซี้ เป็นราคาได้เดะลูก เพราะหยังเราเอาไปใส่นำอั่น อั่น นำไร่นำนาเราแหม ขี้วัวขี้ควายแบบนี้ มีค่ามากเลยนะ บ่ได้ใช้ปุ๋ยใช้หยังดอก ใช้แต่จั่งซี้เลย ป๊าด เครื่องขา
มันอยู่บ่ได้มันต่ำ
เออ
ก็แต่ขอยอยากหาหม่องใหม่บอกว่าทำบ่ยากไปทางอื่นเด้
เออ
อันนี้
ว้าว
ลูกเงินอุทัย
อืม
คือเจ้าล้าน
อุทัยอุทัย
เงินอุทัยเจ้าล้านแม่นี่เป็นของเซียนบินบรบือครับ
อืม เออ
อ๋อ
โอ้ หล่อมากเลย หนูหล่อมาก
ยี่สิบเดือน ยี่สิบเอ็ดเดือน
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด เดือนก็ปีกว่า ทันได้ฮอดสอง
บ่ครับบ่ทันได้ฮอดยังเป็นกล้วยน้อยอยู่
เออ ยังเป็นควายน้อยอยู่
อันสังเกตเบิ่ง
โอ้ งามงาม งามแรง
กว่า
ย่างบูตมออกมา
ยังบูตมเครื่องแข้งโลด
อันนี้เขาเอาเข้าห้องฝึกเตรียมฝึกครับผม
เออ
เข้าสนามยังพี่
ตัวนี้ยังไม่เข้าสนามครับผม
เออ
ตัวนี้ยังไม่ได้เข้า แต่ถ้าเข้าก็จะได้รุ่นฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมยังไม่หลุดใช่ไหม
ยังครับเป็นเพิ่งควายอายุอยู่สองปีไหม
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันอันนี้
เปิดฟันให้ดูหน่อยได้
เออ
ได้ครับผม
โอ้ ผู้เพิ่นรู้จักเนาะ เราล่ะบ่รู้
อ๋อฟันน้ำนมยังไม่หลุด
ครับฟันน้ำนม ใช่ครับ
สักเล่ม
ยังครับผม
ราคาเลยล่ะหันมัดนี่ครับ
ตัวนี้เพิ่นซื้อมาห้าแสนครับ ครับผม
อืม
คันนี้ยังเลยซื้อมันบัดนี้
ซื้อเจ้าล้านบ้านฝางครับ
โอ้มันคือควายเฮาแต่
มันเป็นหยัง มัน มันเป็นหยังนี่ มัน อาการมันเป็นหยังนี่
มันหัวก็มา มันเป็นควายน้อย แบบว่าสมาธิมันสั่น
เออ อ๋อ
โอ้ย
นี่พี่น้องให้ชม ให้ชม ของ อันนี้ของบ้านโนนแดงเด้อพี่น้อง
บ่บ่ทันฮอดสองปีครับ
ของบ้านโนนแดงค่ะ ปะโคนะคะ อำเภอกุดจับค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจ จักหน่อยก็สิได้ขายน้ำเชื้อตั่วเนี่ย
แม่นครับ ตัวนี้
หล่อปานนี้
โอ้ ดาวรุ่ง อนาคตไกลครับตัวนี้
เออ
แม่นเพราะว่ามันตัวน้อยๆ
ครับ อ่า ฝากติดตามผมนะครับ เจ้าล้านบ้านฝางนะครับผม
เออ เจ้าล้านบ้านฝางค่ะ เสี่ยหมัดเด้อเสี่ยหมัดผู้นี้ต่อไป
ครับผมของอ่า ของพี่ล่มฟาร์มนะครับผม ตัวนี้เป็นของพี่ล่มฟาร์มของพ่อพี่ล่มนะครับผม
เออ ค่ะ ๆ
ฝากติดตามให้เพื่อนนำเด้อ
โอ๊ยสวยแรง ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะฟาร์ม
ตัว
พู้นล่ะจักหน่อย
เผือกชื่ออะไรนะคะ
อ่า ชื่อเจ้าหยกขาวครับผม
อืม
หยกขาวนี่เป็นอ่าลูกของ
ขอดูหน่อยได้ไหม
อ่า หยกขาวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเนาะ
แก้วฟ้า
ตะกี้มันมาบ่ได้ติตะกี้
เออ ๆ ๆ
ลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือกที่อยู่กับ
มันอันนี้ ว่าตัวงามหะงามคักเนาะ
เออ
แต่
บ่แปลกดอกแม่ที่เพิ่นอยากหาหม้องเลี้ยงแหม เนาะ
แม่นแม่น
ยามนี้มันบ่มีหญ้ากินแล้วมัน
บ่อั่น
มันหลายตัว
มัน มันไปเห็นเป็นเริงแล้วบัดนี้โอ๊ยมักมักแม่ป้ามักมักว่าซั่นเพิ่นว่า
นำ เออ แล้วมันถ้ามัน ถ้ามันมีหนองน้ำมีหยังนำก็โอเคแล้ว
แม่น
อืม เป็นการ
โอ๊ยน้องน้ำอยู่
มันเป็นการลงทุนเนาะ
อือๆ
มันเป็นการลงทุนที่อิหยังแบบ
อ่าแต่นี่ครับ
โอ้ย มักนำอีหลี
อ๋อ นะครับอ๋อของดาบของดาบยงครับผม
เออ นี่นี่เบิ่งจั่งซี้คือจั่งตัวน้อยเดะ พอเราย่างเข้าไปแล้วตัวบัก ตัวบักใหญ่เนาะ
โอ้ยบ่ได้ฮอด
อ๋อรู้จักกันกับเจ้าของเพื่อนใช่ไหมครับ
เออ
เป็นลูกสาว
ลูกอะ
อ๋อไม่ใช่ของของเจ้าของหยกขาวเลยนะครับอ๋อครับผม
นี่แหละก็เลยสิมาเบิ่งแม่ฮัม
อืม
พู้นน่ะเบิ่งฮอด ย่างเข้าไปพู้นน่ะพี่น้อง
เคยเจอกับเพื่อนอยู่อยู่ที่ไอตึกที่ว่าไปอบรมราชภัฏกับดาบยงเคยเห็นเพื่อนเฉย
อืม ถึงแล้วนะคะลูกสาวดาบยงค่ะ
ลูกสาวเพิ่น
ภูแพงฟาร์ม วันที่สามสิบเอ็ดเจอกันที่งานเกษตรแฟร์
อิหยังนะ ภูแพงอะไรนะ
ภูแพงรัตนรีแอนภูแพงฟาร์ม
นาดาดีภูไม่มีภูแพงนาดาดีเฉย
แต่แบบเพชรยังซื้อเพชรภูแพงนะ
เออ
โอ้ยสอนซ้อนเนาะ
อ๋อ นี่บ่
อืม
อุ๊ย งามอีหลีเดะ เขามันแหมแม่เขามันงามแรง
อืม มันคือตะกูตะกี้กิ้วกูเลี้ยงเนี่ยหญิงเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยสมัยนั้นน่ะ
เออ เป็นอิหยังแต่กี้คือบ่ อั่น มีราคา อันนี้แม่
จากไป
แม่เส้นนี้ไปไส
เส้นนี้อันอันนี้เส้นนี้ก็ออกโอ้เส้นนี้
ไม่ไม่พู้นหม้อง หม้องปิกอัปเพิ่นมาน่ะแหม
มองปิกอัพมานี่อันมัดเส้นนี้ไปเส้นสายสั้นอันมองรถปิกอัพเพิ่นมานะฮัม
ครับ ก็ที่ออกมาต้องสูงครับ
ออกบ้านโนนสูง
ออกบ้านโนนสูง
เอ้าบ้านโนนสูงโอ้มันมีทางออกไปบ้านโนนสูงแม่นบ่ฮัม
ครับ
อุ๊ยอุ๊ย แม่แม่แม่ถอยถอยแม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ
อุ๊ย
อ่าสวัสดีก่อนลูกยกขาสวัสดีก่อนครับ
โอ้บัดดีก็เป็นอยู่โอ้ย
เออ เออ
หัดโอ้หัดได้โอ้ยเนาะมึงเนี่ย
อ่าทำดีๆทำดีๆสวัสดีครับ
อ่าที่โทษเลยมึงเนี่ยเอ
เร็ว
<chuckles>
อ
ซุ้มข้างหลังทำไปยัง
โอ้
เออ
อ่าสวัสดีสวัสดีทำดีๆลูก
ที่เราเบิ่งเนี่ยบัดดีโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
เออ
บักลาเอ้ยบัดนี้บัดตัวที่ได้ไปอยู่ป่าใหญ่บักลา
อ่าสวัสดีครับ
เออเหรือมึงเนี่ย
สวัสดีครับทำดีๆ
อืมอันนี้คือเราฝึกแม่นบ่
อืม
แม่ครับเพิ่มเพิ่มมาฝึก
เออ
เออเหรือมึงเนี่ย
ฝึก อืม
อืม
อ่าทำดีๆสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ โอ้
เอ
นี่ไงสวัสดีครับ <chuckles>
้ ยเนาะ เออเหรือมึงเนี่ย
เออเออ
ผู้ให้เนาะ
ๆฝึกฝึกฝึก
โอ้กูย่านผู้กูก็ย่านอยู่
<laughs> ป๊าดโถ
เอ อว่าดีบอกว่าดีกับฮู้จักภาษาตัวเนาะหญิงอย่าไปใกล้เด้อ
ยุงกัดบ่นี่ฮึ แม่หนูเบิ่งอันนี้มันยุงกัดมันบ่
อืม
อันนี้เฮาเอามาไว้ห้องฝึกเพราะมันสิได้อยู่ไกลเฮา
ป๊าด เออ จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าฝึกเสร็จแล้วเฮาก็สิเก็บไปทางพุ่น
เออ
อืม
คือมื้อมื้อนี่ อั่น หมัดบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่นบ่ อยู่แต่กับจั่งซี้แม่นบ่
แม่นครับแล้วก็สิไปออกตามนำงานแหน่เขาเจ้าเชิญแหน่แล้วแต่สถานการณ์ครับ
เออ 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 ๆ เออ ตอนนี้เมื่อยแหน่เด้อ
แต่ส่วนมาก
จักหน่อยก็สิเซาเมื่อยดอก
ระยะยาว
<laughs> เออ ตอนนี้ก็มันเป็นเริ่ม จุดเริ่มต้นเนาะ มันก็สิเมื่อยแหน่
แม่นครับ
ให้กำลังใจหลานอยู่
จ้ะ
ครับผม
อืม
ก็พยายามอยู่เราก็อยากเฮ็ดอิหยังให้มันดีๆขึ้นเนาะ
ใช่
ก็พยายามเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็ตามที่ว่ากำลังเราเฮ็ดได้เราบ่อยากกดดันเจ้าของหลาย
อืม เออ
ฟันแท้ใช่ไหมคะ
ฟันแท้สองคู่สองคู่แล้วมั้งครับผมก็จำไม่ได้น่าจะสามปีกว่ามั้ง สองคู่
สองคู่
อืม
โอ้ยบอกว่าดีก็นั่งบักหลาเอ้ย
ครับ
โอ้ยเลี้ยงนี่ที่เป็นทั้งที่ต้องรอบแรก
บัดนี้ อั่น ยายเลาก็ไปหาหญ้ามาให้เพิ่นติ
แม่นครับไปหาหญ้ามา
ได้ซื้อเฟียงบ่บัด
อะไรครับ
ได้ซื้อเฟียงนำมาไว้นำบ่
หาหม้องซื้อก็บ่ได้ก้อนละหกสิบบาทก็ก็ได้ซื้อได้คุมื้อนี้
แม่นบ่
แม่น
อืม นี่ล่ะพี่น้องงัวงามเนาะฝากฟาร์มแหน่เด้อ
ครับ
ฝากฟาร์มของบ้านโนนแดงนำแหน่ค่ะ
ครับผม
มายัง
อันนี้ <laughs> ตัวประกอบ
<laughs> อันนี้ตัวประกอบ โอเคค่ะ ให้เบิ่งให้พี่น้องของเราได้เบิ่งนะคะ นี่ล่ะฟาร์มสวย
อันนั้นก็หกก็แปดเดือน ลูกก็เจริญ
อีหล่าปิดคลิปให้แม่แหน่
บ๊ายบาย
<laughs> ส่ำนี้บ่
ฝากกดติดตามแม่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
ไม่มีคอนเทนต์ค่ะ ใช้ชีวิตไปเรื่อย
คือ เออ บ่มีคอนเทนต์ คือมื้อนี้ตั้งใจยายอยากมาเบิ่งก็เลยพามาเออก็พอดีได้โอกาสฝากกันไปนำ
ได้ครับผมครับผม ได้ครับผมก็
เออ
ขอฝากติดตามโรงเรียนฝึกสอนควายบ้านโนนแดงพร้อมด้วยครับผม
อ๋อฝึกสอนพร้อม
ครับผมโรงเรียนฝึกสอนควายบ้านโนนแดง
อืม เออ
ก็เจอกันได้ที่อ่างานทุ่งศรีเมืองนะครับผมอ่าเป็นงานเกษตรแฟร์อยู่ที่ลานทุ่งศรีเมืองวันที่
จ้ะ
ยี่สิบแปด กับวันที่ สี่ นะครับผมเจอกันได้ที่เจอนักเรียนของโรงเรียนฝึกสอนควายได้
เออสองมื้อ โอ้ จ้ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ